สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บมีเมนูง่ายๆและอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือข้าวผัดปลาแซลมอนค่ะ เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ เด็กๆชอบด้วยค่ะ ข้าวผัดหอมๆกับเนื้อปลาแซลมอนอร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ก่อนไปลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามกด subscribe ช่องน้อยๆของจิ๊บด้วยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีข้าวสวยไข่ไก่หอมใหญ่ปลาแซลมอนกระเทียมต้นหอมซอยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เราใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไปเลยนะคะ เนื้อปลาแซลมอนหั่นเต๋าค่ะ สองร้อยหกสิบห้ากรัม ผัดให้ปลาแซลมอนสุกค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดให้สุก ผัดให้เหลืองหอมไปกับกระเทียมเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ พอสุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ จิ๊บจะเติมน้ำมันอีกนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ กระทะเดิมเลยนะคะ ผัดให้หอมใหญ่สุกค่ะ สีเขาจะใสขึ้นค่ะ ถ้าเขาสุก นี่สีก็ใสขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟอง ใส่ลงไปแล้ว ยีไข่แดงให้แตกค่ะ รอเขาสุกสักครึ่งนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเขาสุกเสร็จแล้วนะ ก็ใส่ข้าวสวยลงไปห้าร้อยกรัมค่ะ ข้าวสวยนี้เป็นข้าวสวยที่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หรือเป็นข้าวเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าใช้ข้าวแข็งเม็ดก็จะร่วนขึ้นนะคะ แต่จิ๊บใช้ข้าวหอมค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ดีให้ไข่กับข้าวนะคะ ให้ข้าวเรียงเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ จิ๊บชอบใช้ตะหลิวซิลิโคนอันนี้เวลาผัดข้าวมากๆเลยค่ะ ยีง่ายมากๆเลย จิ๊บก็จะกดกดกดลงไปแล้วก็แบบผัดผัดให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเรามาปรุงรสด้วยโชยุค่ะ หรือถ้าไม่มีโชยุก็ใช้เป็นซอสถั่วเหลืองก็ได้นะคะ หรือซีอิ๊วขาวแทนก็ได้ค่ะ จิ๊บใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ เพราะว่าจิ๊บจะปรุงรสแค่โชยุกับเกลือนิดหน่อยแล้วก็ซอสหอยนางรมนิดหน่อยเท่านั้นเอง หลักๆแล้วจะได้ความหอมความเค็มจากโชยุนะคะ แล้วเรามาปรุงรสด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หรือนิดนึงค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนค่ะ พอเราปรุงรสเสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ นี่ค่ะของจิ๊บก็ผัดเข้ากันดีแล้วค่ะ จิ๊บใช้ข้าวหอมมะลิค่ะ เป็นข้าวนิ่มเนาะ ความร่วนของข้าวก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้แฉะนะคะเพื่อนๆ นี่ทีนี้ก็ชิมรสชาตินะคะ ถ้ารสชาติได้แล้วเนาะ เราก็จะใส่เนื้อปลาแซลมอนที่เราผัดไปลงไปค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะ ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมซอยลงไปตามชอบเลยค่ะ จริงๆจิ๊บชอบเยอะกว่านี้เนาะ แต่คนที่บ้านจิ๊บไม่ค่อยชอบนะ จิ๊บก็เลยใส่นิดนึงค่ะ สงสารเขาเนาะ แล้วจิ๊บจะโรยเพิ่มเอานะ สำหรับส่วนของจิ๊บค่ะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จัดเสิร์ฟได้ประมาณสามจานนะคะ ถ้าใครชอบพริกไทยจะใส่พริกไทยด้วยก็ได้เนาะ เมนูนี้อร่อยและมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทำให้เด็กๆกินนี่เด็กๆชอบมากๆเลย สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ